คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการนั่งสมาธิจึงช่วยให้เราสำเร็จมากขึ้น เพราะการนั่งสมาธินั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การนั่งเงียบๆเท่านั้น แต่มันเป็นวิธีการที่ทรงพลังในการเพิ่มสารความสุขให้กับร่างกายของเรา ผ่านการฝึกฝนสมาธิ เมื่อเรามีความสุข เราก็จะมีการกระทำที่ดี และไปสู่ความสำเร็จตามที่เราต้องการ เราสามารถเสริมสร้างความสุขภายใน และปรับสมดุลอารมณ์ได้ วันนี้โอป้าจะมาพูดถึง 12 เหตุผลที่ว่าทำไมการนั่งสมาธิจึงเพิ่มความสุข ความสำเร็จให้กับชีวิตคุณได้ ข้อ 1 การนั่งสมาธิจะช่วยลดระดับของคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด เมื่อเรานั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายของเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายและสงบสุขมากขึ้น การลดความเครียดนี้จะทำให้เราไม่รู้สึกกดดัน มีความสุขมากขึ้นในชีวิตของเรา การฝึกฝนการหายใจลึกๆ เข้าออกช้าๆ และการมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันในขณะที่นั่งสมาธิจะช่วยให้เราจัดการกับความเครียดได้ดีมากขึ้น ส่งผลให้เรามีความสุขสบายใจมากขึ้น การลดคอร์ติซอลยังช่วยปรับสมดุลระบบฮอร์โมนในร่างกายทำให้เรารู้สึกดีขึ้น มีพลังงานในการเผชิญหน้ากับวันใหม่ เช่น คนที่นั่งสมาธิทุกเช้า เขาเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกสงบ และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ข้อ 2 การนั่งสมาธิจะเพิ่มเซโรโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายมากขึ้นครับ การเพิ่มเซโรโทนินนั้นจะช่วยปรับปรุงอารมณ์ และลดความรู้สึกซึมเศร้าได้ เมื่อเรามีเซโรโทนินในแบบที่เหมาะสม เราก็จะรู้สึกว่ามีความสุขและพอใจในชีวิตมากขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นด้วย การนั่งสมาธินั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการกระตุ้นการผลิตเซโรโทนินโดยธรรมชาติ การฝึกสมาธินั้นช่วยให้สมองของเราปล่อยสารเคมีที่สร้างความสุขและความพึงพอใจบ่อยครั้ง การเพิ่มเซโรโทนินช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้าง ทำให้คุณเนี่ยอารมณ์ดีกับทุกคน คุณเคยเห็นคนที่อารมณ์ดีมีพลังบวกกับทุกคนไหม แล้วคุณเคยเห็นคนที่มีแต่หงุดหงิด แล้วก็มีพลังงานลบกับทุกคนไหม ตัวอย่างเช่น คนที่นั่งสมาธิทุกวัน เขาสามารถรับมือกับอารมณ์แปรปรวนได้ดีขึ้น แล้วก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้นด้วย ข้อ 3 การนั่งสมาธิจะเพิ่มระดับโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจและความสำเร็จในชีวิต การเพิ่มโดปามีนนั้นจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการทำงานและเรียนรู้มากขึ้น การนั่งสมาธินั้นจะช่วยกระตุ้นการผลิตโดปามีนในสมองของเราทำให้เรารู้สึกดีขึ้น มีความสุขกับทุกสิ่งที่เราทำ การเพิ่มโดปามีนนั้นจะเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการแก้ไขปัญหา การนั่งสมาธิครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการกระตุ้นโดปามีนโดยไม่ต้องพึ่งพาสารเสพติด การเพิ่มโดปามีนนั้นจะช่วยให้เรามีความสุขในการทำงานและชีวิตส่วนตัวมากขึ้น เช่น คนที่นั่งสมาธิเขาก็จะมีแรงจูงใจในการทำงาน และก็มีความสุขกับผลลัพธ์ที่เขาได้รับ ข้อ 4 ครับ การนั่งสมาธิจะช่วยเพิ่มระดับของเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด และเพิ่มความสุขให้กับชีวิตคุณ การที่คุณเพิ่มเอนโดรฟินนั้นจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ลดความเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ การนั่งสมาธิจะช่วยกระตุ้นการผลิตเอนโดรฟิน ทำให้เราผ่อนคลายมีความสุขอย่างแท้จริง แถมเอนโดรฟินนั้นก็ยังช่วยลดอาการปวดเรื้อรังด้วย เพิ่มความสามารถในการรับมือกับความเครียด การนั่งสมาธิเป็นการกระตุ้นอย่างดีที่สุด การเพิ่มเอนโดรฟินจะทำให้เราพอใจในชีวิต เช่น คนที่นั่งสมาธิสามารถลดอาการปวดหลัง และเพิ่มความสุขจากการทำงานได้ ข้อ 5 การนั่งสมาธิจะช่วยปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมการทำงานของร่างกายโดยอัตโนมัติ การปรับสมดุลนี้เองช่วยให้ร่างกายเราสามารถผ่อนคลายและก็ลดความเครียดได้ การนั่งสมาธิจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายจริงๆ การปรับสมดุลระบบประสาทนั้นจะช่วยให้เรามีความสุขสบายใจมากขึ้น การนั่งสมาธิเป็นวิธีการที่สำคัญเช่นเดียวกัน เมื่อเราใช้ชีวิตในสภาพที่เหมาะสมบวกกับนั่งสมาธิ ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น มีพลังบวกในการดำเนินชีวิต เช่น คนที่เขานั่งสมาธิก็สามารถลดความดันโลหิต และเพิ่มความสุขในชีวิตได้ ข้อ 6 การนั่งสมาธิช่วยเพิ่มความเชื่อมโยงระหว่างสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการคิดและการจดจำ การเพิ่มการเชื่อมโยงนี้เองทำให้สมองทำงานได้ดีมากขึ้น และเพิ่มความสามารถในการแก้ไขปัญหาด้วย การนั่งสมาธินั้นช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในระดับที่ลึกซึ้ง ข้อ 7 การนั่งสมาธิจะเพิ่มความสามารถในการจัดการกับความเครียดและความวิตกกังวลทำให้เรามีความสงบสุขมากขึ้น การนั่งสมาธินั้นจะลดความเข้มข้นของอารมณ์ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นกับตัวเราเอง การนั่งสมาธิจะลดอาการวิตกกังวลและเพิ่มความสุขได้ ถ้าเราไม่กังวลแล้วเราก็มีความสุข เราย่อมอยากจะลงมือทำอะไรก็ตามที่เป็นโปรเจกต์สำคัญในชีวิตนะครับ ข้อ 8 การนั่งสมาธิช่วยให้เราสร้างการเลือกได้มากขึ้น หลายคนคิดว่าชีวิตตอนนี้มันตัน โปรเจกต์อะไรก็ตันไปหมด แต่ถ้าเรานั่งสมาธิมันเป็นเหมือนกับว่าเราเคลียร์ขยะในสมองของเรา เราเคลียร์อารมณ์ของเรา ให้อยู่ในภาวะที่เป็นสภาวะเปิดรับ เวลาที่เรานะครับอยู่ในสภาวะเปิดรับ เราจะสามารถเปิดรับไอเดียต่างๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆได้ดีมากขึ้น ข้อ 9 คนที่นั่งสมาธิมักจะตอบสนองช้าลง ตอบสนองช้าลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะครับ เวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่มันเครียดและกดดัน คนส่วนใหญ่ตีโพยตีพาย โทษ มีข้ออ้าง บ่น กรน แล้วก็ด่า อารมณ์ไม่ดี แต่คนที่นั่งสมาธิครับเขาจะสร้างทางเลือกครับ ตอบสนองช้าลง คิดให้รอบคอบก่อนที่เขาจะตอบสนองทำให้เขาเป็นผู้เลือกในทุกเกมของชีวิต ข้อ 10 การนั่งสมาธิจะช่วยเพิ่มโฟกัสและจดจ่อให้กับเรา เราจะรู้เลยว่าเราจะต้องโฟกัสอะไร อะไรสำคัญและอะไรไม่สำคัญ เราจะสามารถจัดระบบในหัวเราได้ดีขึ้น จัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้น เราจะรู้ว่าอันเนี้ยต้องทำก่อน อันเนี้ยต้องทำหลัง อันเนี้ยเอาไว้ก่อน คนแบบไหนควรตัดไป คนแบบไหนควรเก็บไว้ในชีวิต จะเรียกว่าคุณโฟกัสได้ถูกจุดนะครับ ข้อ 11 คนที่นั่งสมาธินั้นมักจะดึงดูดอะไรก็ตามเข้ามาในชีวิต การนั่งสมาธินะครับเป็นการปรับ vibration ที่ดีที่สุดในบรรดาในเรื่องของจิตวิญญาณ ถ้าเราเนี่ยฝึกนั่งสมาธิบ่อยๆ ระดับ vibration ของเราก็จะสูงขึ้น และเวลาที่เราต้องการดึงดูดเงิน หรืออะไรก็ตามที่มันมากขึ้น เราก็ต้องจูนคลื่นของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการดึงดูดครับ ข้อ 12 สมาธิช่วยให้เราไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เผลอหลงไหลไปกับความโกรธ ความโลภ ความเกลียด หรือว่าความวุ่นวายในสังคมในโลกภายนอก แต่เราจะรู้เลยว่าเรามีทางเลือกในทุกๆสถานการณ์ เราจะตั้งคำถามที่ดีกับตัวเราเอง เราจะมีสติมากขึ้น การที่เราเป็น wisdom หรือว่าผู้มีปัญญากับตัวเราเอง มันเกิดจากการที่เราฝึกจากนั่งสมาธินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งสมาธิมันจะเหมือนกับเรามีใครสักคนที่เป็น wisdom คนที่มีปัญญา คอยแนะนำเราไปในทางที่ถูก แม้ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม เช่น คุณเจอแรงกดดัน แต่ว่าคุณไม่ได้ตอบสนองเชิงลบ บางคนเนี่ยเจอแรงกดดันก็เลิกลงมือทำ ทำน้อยลง เบื่อ ซึมเศร้า แต่บางคนครับเขามีแรงขับเคลื่อน เขาตั้งคำถามถูก และเขาก็ผลักดันตัวเองไปข้างหน้าอย่างถูกต้อง มีใครบ้างครับ ที่ตอนนี้นั่งสมาธิอยู่ มาแชร์กันหน่อยนะครับว่าได้ผลดีกันอย่างไร และนี่ก็คือตัวอย่างอีบุ๊กสำหรับโหลดฟรี เฉพาะสมาชิก Premium Club นะครับ และนอกจากนั้นยังสามารถอ่านเนื้อหาที่เป็นรายวันได้แบบเรียลไทม์ด้วยครับ คุณอ่านในออนไลน์แล้วก็อัปเดตทุกวันครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ